และในส่วนนี้เราก็มาอยู่หน้าบังเกอร์แล้วนะครับบังเกอร์ล้างอยู่เซกเตอร์ C 3สานำแปดนะครับคลิปที่แล้วผมก็สาธิตวิธีการลงบังเกอร์สำหรับมือใหม่ไปแล้วนะครับแต่ทีนี้พอเราเริ่มชนานแล้วเราไม่จำเป็นต้องกลัวตัวลาเซอร์ครับแค่จําไว้ว่ามาลงช่องไหนแล้วก็วิ่งลงไปเลยนะครับโอเคครับมาถึงเปิดประตูแล้ววิ่งครับมันจะลงท่อน,นี้ใช่ไหมเราไม่ต้องไปรอนะครับบิงายาวๆเลยฟังแค่เสียงมบี้ระเบิดก็พอครับ จุดมุ่งหมายของเราคือเราจะไปที่ห้องจีอันนี้ผมลงแบบไม่ได้กลัวมาเลยนะเราต้องมาหาขีการสิงเงินก่นอนนี่ครับเหมือนที่ผมบอกทุกครั้งเลยว่าพอามาแล้วมันจะต้องเจอครับตัวแรกหรือสปีงตัวแรกที่เราฆ่าได้ครับแล้วเราก็หาฟิลครับ600ขึ้นไปเจอพอดีอันนี้น่าจะลงข้างนอกครับเสียงอย่างนี้ ผมก็วิ่งแขงเลยโอเคเรียบร้อยผมก็จะใส่ฟิวแล้วก็เปิดที่ A B จุดมั่งหม่ยเราคือห้อง G ข้างล่างนะครับอันนี้คือการลงแบบรวดเร็วครับพยายามเก็บทรายไว้เปิดแล้วก็ฟิกครับสำหรับแบบคนรีบรีบพอดีเสียงปักขึ้นคำว่าคนหาก็ มันตายแล้วครับสิ่งที่น่ากลัวสำหรับการวิ่งเร็วนี่จะมีแค่อมบี้ระเบิดเท่านั้นครับแล้วผมก็ฟังเสียงแบนเนอร์มันก็มันยังไม่ัมนม,มันยังไม่ทันได้สะดุ้งตื่นเลยนะครับเพราะผมวิ่งมาแล้วทิ้งเสียงไว้ข้างบนแต,ตน่ตอนตอนตอนเนี้ยผมอยู่ข้างล่างเลยอย่างเนี้ยมันจะเป็นประมาณน,นี้ครับแต่ยังไงก็เช็คสุขภาพมีดเหมือนเดิมยิงได้ไหมยิงได้นะครับโซนนี้ถ้าจะลงแบบนี้ยิงก็ดีเหมือนกันครับ เอาไว้สำหรับยิงซอมบีธรรมดานะครับตัวลาเซอร์อย่าไปยิงมนเลยมันถ้ามีมีดป,ปลายปืนมันคุ้มกว่านะมาสะดุ้งตื่นแล้วอันนี้ฟังเสียงเปีสามทีเมือนมันจะเริ่มเดินเลยหรือ,เ,รอเปล่าไม่แน่ใจว่าได้8 0ด้พอดีเลยไว้สัก2-3สอัน 600ขึ้นไปนะครับนี่ผมจะพยายามฟังเสียงอย่างเดียวเลยวพามันไต่ตรงไหนโอกาสลงตรงไหน600 6อยหจะมา ABC สีเสียงเสียงอาจจะลงข้างบนครับอ่ะมันจะลงตรงนี้จุดปลอดภัยที่เราแอบได้ก็มีห้องน้ำสองห้องนี้ครับ เลยเวลารอมันเปิดก็เสร์อของรอสักหนึ่งหนึ่งถุงไะเนี่ยเสียงระเบิดเลยผมก็ยิงให้ระเบิดไปเลยแล้วก็ฟังเสียงเหมือนจะไม่มีอะไรอ๋อมันจะมีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอนแป๊บนึงลงมาลงมาตรงนั้นก็มีนะครับสังเกตุไหม เอตัววิ่งอยู่มันสปอนครับมันสปอนตั้งแต่เราวิ่งจากข้างบนแล้วโอเคแล้วก็ส่งโค้ดเลยเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดโอเคครับเรียบร้อยอันนี้ผมจะฟาร์มทุกห้องเลยนะครับเปรียบเสมือนว่าเราแบบเรากำลังเล่นเลยนะอะเห็นระเมิดอย่างน้อยต้องสองก้อนที่ผมบอกไว้นะครับสำหรับตูดผมนะสองก้อน ก,ไไกดแทบยกเลิกแล้วก็กด F กดแทบแล้วก,กด F อยู่อย่างเงี้ยครับมันจะเซิร์ชไวกด F อันี้ปุ๊บต่อไปจะเป็นกล่องนี้ก็กดแทบกล่องนี้กดแทบเลงอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็จะเซิร์ชไวนะครับสาหรับมือใหม่นะแต่ว่าคนที่เล่นมาก่อนๆนะผมว่ายัางไงก็คุ้นชินอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ อันนี้คูณห้าน,นะครับผมก็ใช้ตัวละครตัวเดิมกาที่สาธิตการลงสําหรับเมืองใหม่ไปนะครับตัวละครตัวเดิมอันนี้จะเป็นการสาธิตแบบลงไวๆครับลงแบบไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องระวังเลยอ้าเรามาดูกันบ้าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ เฮดก่อนเฮดก่โโอนโ,โ,โ,โอ้โหมันติดมันขวางทางอันนี้มันจะลงข้างบนนะถ้าเสียงแบบนี้ไอ้ตัวนี้เหมือนจะลงแต่ไม่รู้ลงหรือเปล่าเอ๋ไม่มีรอบนี้เหมือนจะไป H D E F แล้วก็ H ทางขวา เสียเแบนเนอร์สะดุ้งนะครับอันนี้ก็จะมาไขาฟีนิก์โอเคครับอันนี้เอาแอดวานล็อกพิกมาเลยครับผมไขไม่ค่อยเก่งมันเปลือง่ะมันเสียเวลาด้วยมันเปลือง <c oughs> ได้ยินเสียงก็วิ่งใส่เดียวครับ น่าจะลงท่อโน้นจะเผื่อเผื่อเปิดไปแล้วเจอเดี๋ยวรับมันก่อนตอรับแรงกระแทกก่อนอืมย่อลแล้วแทงครับสำหรับคนที่เริ่มชินแล้วนะดูได้มีไหมไม่มีเคส,สุูงเลยเริ่มที่เจ็ด ลรวก็เริ่มที่แปดโอเคไม่ทันทันก็วิ่งหนีครับดรอปชิปใหม่อีกแล้วครับผมลัดเซ็งเลยดรอปชิปมาตลอดเลยโอเคงั้นผมไม่รอเดี๋ยวผมไปลง A B C G ีเดี๋ยว มัน45วิใช่ไหมครับก็ระหว่างวิ่งไปมันก็น่าจะพอดีอะผมว่านะอัะไปลงจีเลยดีกว่ามันบักหรือเปล่าเนี่ยมีเสียงเหมือนจะลงแต่ไม่ลงท่อยังไม่เปิดแสดงว่าอาจจะบัั้งแต่ตัวแรกเลยครับตัวลัเซอร์ตัวนี้เริ่มไกลโซนสีก็วิ่งระดับ2ครับมองมันเห็นแล้ว แต่มันเปิดป,ประตูไม่ได้มันเห็นไหมครับไม่ชอบบั็กประตูเนี่ยโอเคเดินกลับละตอนแ,บบนแรกๆเห็นเหมือนมีตัวลาเซอร์ตัวหนึ่งอยู่ตรงประตูนี้นะแต่ไม่รู้ว่ามันไปไหนละเหมือนจะลงตรงนี้นะครับอ่ะลงลงมาลง เออมีไหมต้องเช็คก่อนครับเหมือนจะอยู่ข้างในนี่ไง <China> เริ่มด้วยเจ็ดเลยกันเจ็ศนสี่แล้วไปที่ศูนนั่นไงไมันเป็นเจ็สีตั้งแต่แรกๆแ,แต่ผมกดไม่ทันตอนนั้นนะว่าอยู่โออครับแล้วก็สะดอเลยสองอันนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย สองอันเนี้ยเหมือนกันหมดรวมถึงในห้องนู้นด้วยกดทีเดียวก็พอครับอลองสะดอโอเคได้สักทีนะครับระเบิดลูกเดียว เอเคโอเคครับได้แล้วประมาณนี้นี่เราก็วิ่งได้เลยครับเนี่ยตัวน,นี้มันวิ่งได้อยู่แล้วโอเคครับเอาเหมือนจะเริ่มเข้าแล้วเริ่มข้ามือแล้วเสร็จประมาณนี้เซ็เอชวีดี เรียบร้อยครับเหมือนเดิมครับก็เทแค่ห้องเดียวพอ,อนี่ประมาณนี้เนาะเพื<ๆ>่อเล่าก็เอกไ,ไปเลยอ่ะเนี่ยมันเตืน่นมันเตืน่นผมรู้สึกเหมือนตรงนี้จริงๆเปือนได้นะได้ที่ไหนล่ะไปรือว่าวิธีออกก็เหมือนเดิมครับจำเลยเลยจะอัพ เมนเมลี่โมดูลก็ได้กข้ามาตรงนี้ามาเปิดปิดจีเปิด head. เฮ็ดจำเมาเจอครับจำจำนะแล้วก็อัปเกรดปบอนแปดถึงสิบวิ อัปเกรดเสร็จก็วิ่งกลับครับมีอยู่ก็แทงถ้าตัวไหนขวางก็แทงเลยสาธิตคลิปเดียวก็สาธิตห้องเดียวเพื่อไม่อยากให้คลิปเปนยาวนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเป็นแนวทางแนวทางโอ้สองตัวเลยหรอมาๆก็ประตูหึ่ตัวแตกแล้วสองตัว กลับที่ AD ดีกว่ามันใกล้นะครับเฮ้ยไม่มีแอมตกตรงนี้สม,มิลเบอดจะอยู่ในห้องโซนจีนครับมันชอบสปอร์ตเหมือนกันในใน,ในีในโซนจีนโอเคอ่ะหานนี้ก็ถึงเวลาออกแล้วครับก็สงสัยเหมือนกันว่าผมจะจุก๊กับหุ่นยนต์ยังไง gì không bên này là nó mình thế ngày gì ná to có nặng nặng ta lượn á ไปเจอกันคลิปหน้าครับฝากากดไลค์กดซับสไคร้ด้วยครับผม